สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาพบกับเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีชื่อว่ารุ่นคงกระพันพันล้านนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อประมาณปลายปีหกสามนะครับและออก นะครับให้ปล่อยให้เช่าบูชาประมาณต้นปีหกสี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีพิธีพุทธาภิเษกทั้งหมดสองวาระนะครับวาระที่หนึ่งนะครับจัดขึ้นที่วัดโคปูนนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับโดยมีหลวงพ่อสัมพันธ์วัฒโนนะครับท่านนั่งเป็นประธานในงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับส่วนวาระที่สองนะครับจัดขึ้นที่วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์โดยมีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมท่านนั่งเป็นประธานในงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับถูกจัดสร้างขึ้นมาทั้งหมดเพียงหนึ่งพิมพ์เท่านั้นนะครับ นะครับจะเป็นพิมพ์เสมานะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับนะจะเป็นรูปหลวงพ่อพิมพ์เต็มองค์นะครับนะ นั่งสมาธินะครับด้านล่างนะครับจะเป็นรูปหัวเสือและก็ มีเป็นลายเซ็นของหลวงพ่อสมัยท่านเป็นพระครูอยู่นะครับส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับนะจะเป็นรูปเสือนะครับจะเป็นรูปเสือแบบนี้เลยนะครับและลายล้อมไปด้วยอักขระเลขยันต์นะครับตามข้อมูลที่ได้มานะครับนะอักขระเลขยันต์และรูปเสือด้านหลังของเหรียญนะครับออกแบบโดยนะครับหลวงพ่อสัมพันธ์วัฒโนนะครับซึ่งหลวงพ่อทั้งเอ่อหลวงพ่อสัมพันธ์วัฒโนท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนั่นเองนะครับนะนี่นะครับ รายละเอียดของเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็พิธีดีด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับสักรุ่นหนึ่งไว้บูชาก็แนะนำเหรียญรุ่นคงกระพันพันล้านนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการรับชมนะครับนะแล้วเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะครับจะเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับฝากเพื่อนๆติดตามรับชมไปด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ